ก็เดี๋ยวมาสอนนะครับสำหรับใครที่ขอวิดีโอมานะครับวันนี้ก็จะสอนวิธีการหา stream key เพราะว่า Facebook น่าจะมีปัญหาหรืออะไรทักอย่างนะครับ Stream key ในหน้า Dashboard Creator Studio มันหายไปนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่ Creator Studio นะครับหรือเข้าไปในช่องทางที่ทุกคนนะครับไลฟ์สดปกตินะครับผมก็จะเข้าที่ Creator Studio แล้วก็มาที่ Creative Tool นะครับแล้วก็ Live Dashboard นะครับเสร็จแล้วของผม ไป Set up Live Stream ปกตินะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาที่หน้า Dashboard Live Producer นะครับทีนี้เราจะต้องเซตค่าอะไรต่างๆด้วยวิธีการจริงๆแล้วที่จริงอันดับปกติมันจะมี Stream Key อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับให้เราไปกดที่ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นปฏิทินไลฟ์นะครับก็จะไปกดที่ Schedule Live Video Event นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราตั้งค่าได้เลยนะครับสำหรับตัว Stream Key มันก็จะเอามาจากตรงนี้นะครับเราก็ Copy ไปเลยนะครับ Copy ไปใส่ใน OBS นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ใน OBS นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็เอาไปใส่ใน OBS ปกตินะครับ ไปที่ Setting นะครับสำหรับตัวที่เราก๊อปตัวนี้มานะ แล้วก็มาที่ Setting แล้วก็มาที่ Stream Key แล้วก็ วางปกติแล้วก็กดได้เลยครับกด Stream Start Stream ได้เลยครับทีนี้เราก็ไปดูที่ตัว ของหน้าจอที่มันเป็น Schedule นะครับสำหรับผมก็จะทำสมมุติว่า test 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 เสร็จแล้วนะ ปึ้ง แล้วก็ next ไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันครับตอนนี้เรากด start streaming ไปแล้วนะครับอันนี้ถ้าใส่ตัว cover ตัวอะไรก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับตัวนี้ create event ไปเรียบร้อยครับ โค้ดไปครับ ทีนี้หน้ามันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ stream key หายนี่ผมทดสอบไปแล้วโอเคใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นตัวที่มันเป็น test test นะครับ ถ้ามันบอกว่าขึ้น tomorrow แสดงว่าเรายังไม่ได้แก้ไขตัวที่มันเป็นเวลานะครับเราแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ได้แล้วก็ stream start ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปถึง tomorrow ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราลองมาแก้ไขตัววันที่ก่อนก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะแก้ไขนะคือตรงนี้นะครับ คือวันนี้วันที่24นะ เราจะเอาวันที่24ตอนนี้เที่ยง สมมติเที่ยงสมมติว่ามันจะเที่ยงแล้วทีนี้มันจะให้เราสักประมาณ11:50 ได้ไหม สมมติว่าเที่ยงแล้วกันนะครับ เที่ยงโอเค เที่ยง PM นะครับโอเคอัปเดตไป แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ไปขึ้นหน้าจอที่มันเป็น test test ที่เราตั้งค่า stream ไว้นะครับ เราก็ set up live video ไปเลยนะครับ จบปุ๊บ เราก็จะเข้าสู่หน้า dashboard ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะ connecting นะครับ เฮ้ย stream key หายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องไป test test สิ ตัวนี้มัน stream key หาย อ๋อ มันใช้อันเก่าของเรานี่เอง โอเค ใช้อันเก่าก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู Next ไปครับ next ไป วิธีทำเหมือนกันครับ ไม่ต่างกันอะไรกันนะครับ ทีนี้ไป stop stream ตัวเก่าก่อน ทุกคนก็ start stream ปกติอะนะ ไม่งงเนาะ แต่ลุงเอกงง ไป เสร็จแล้วปุ๊บ start streaming โอเค set up video live ได้เลย มันไปจำไอ้ตัวแรกอะดิอ๋อรายการแรกมันยังไม่ได้ live stream เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็ไม่ต้อง automatic นะครับ go live ไม่ต้อง automatic เราปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ go live ไปได้เลยนะครับ go live ไปเลยจบ เราก็ได้การแก้ไขสตรีมมิ่งมาแล้วเนาะโอเค ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวลุงเอกต้องตามไปลบ เอ้าลืมไปลบนี่หว่า โอเค โอเค บ๊ายบาย